สวัสดีครับ ช่องน้าเสริมมาดูกันครับ
เขาถือว่าเฮ็ดบุญเขาถือว่าบอกโทษผู้อื่นอยู่
น้าแตกำลังจัด เปลี่ยนโต๊ะหมู่ครับ
เจ้าอย่าว่าไรผู้อื่นมันบาปเด้เจ้าหูบ่เนี่ยว่ามันเป็นบาป
นี่ครับ จะเอาโต๊ะหมู่อันเก่าออก
ข่อยบ่ได้ว่าข่อยบ่ได้ขี้ตั๋วแม่เนาะข่อยว่า
ปากบ่ดีในปากดีปานนี้ตัวข่อยก็เว้าเก่งปานนี้
ไว้ ก่อนครับ
ปิดวาจาก่อน
นี่ครับ
ต้องมีถามว่า
น้าแตกำลัง
เสื้อขาวโสดมื้อเช้าบ่ขึ้นเฮ็ด
จอบซองอยู่ครับเพิ่นสิเอาออกหรือบ่ออกเฮ็ดจั่งใดน้องวกพุ่นงวกพี่
สงสัยขึ้นเฮ็ดล่ะครับมื้อเช้านี่ก็เฮ็ดเต็มบุญครับเสื้อเปลี่ยนเบิดมื้อเลย
ยกออกเลย
ค่ะขอบคุณค่ะคุณโมนาขอบคุณ
เอาไปไว้ที่นู่น ข้างกุฏิ
ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่คอยรับชมการ
หลังเพียงว่านั่นน่ะกุฏิกุฏิหลังเพียง
มันมีรังนั่นอยู่
หลังอะไร
ดูดูคลิปให้น้าต่าย
หลังเพิงห้างเพิงห้างเพิง
เอาไม่ได้
คิดจัดการดิ
โอ้ห้างแตกต่างบอกห้างแตกอะไรบอก รับได้อยู่
ยกไปเลย
ไอโม
ได้หามคนละส้นก็ไปเลยล่ะแตนยังวะ
เราเมื่อยจนเราบอกเลยนะเรา
แตนแม่เหลืองบ่
เป็นน้ำเดียวแล้ว
บ่ได้
คุณพ่อคุณแม่เราบ่รู้จักได้นี่เราแบกอันไม้ซักไงขึ้นมา
แตน บ่แม่เหลืองบ่ว่าแต่
เอาบอกคนก่อนบอกคนก่อน
โอ้ย ให้ทีเด้อ
บอกคนก่อน
มันนั่นมันไม่เหลืองไอ้ตัวน้อยๆนะ
แมนตอดเป็นตอด
ไปไปไปเบิ่งเลย ไปเบิ่งเลย
เจ็บเป็นเจ็บบ่ละ
ไปไปไปเบิ่ง เอาบอกคนก่อนบอกคนก่อนบอกคนก่อนเฮ้ย
บ่ได้เลย
อ่าอ่าน้าเสริม
เขาเขาต้องอะไรอยู่
จุดธูปจุดธูปบอกคนก่อน
อ่าน้าเสริม
เขาต้องทำอะไรอยู่
ยืนก่อน
น้าแต่จุดธูปบอกคน
อะไรไปดูอะไร
หลายๆกล้องมาก
ไปดูให้มันตอดบ่
เจ้าของ เอาเอาไว้ใส่ใบนี้
เอาไว้ตรงนี้
โอเค
ไว้ข้างๆก็ได้
เอาไปเอาไปที่เหนือเลย
คุณน้าเสริมไป
นั่นแม่มันทั้งหมดนะ
เรารักที่นะคุยสนุกไม่น่าบูดหน้างอเด้
ดูครับดูครับ
อุ้ยดาบน้าแต่
ดูนาแตครับ
โอ้ยมานะ
ทำได้ไหม
คนก็หยอกเขาซื้อหรอครับเขาก็หยอกเขาคือ
มา
พวกเราจะไปซีเรียสกันปะน่ะ
มายังเรารักชิดนะว่าสั่น
เออ
โอ้ยเพิ่นมีเจ้าของแล้วเราออกไปก็ได้เพิ่นมีเจ้าของแล้ว
นะครับแตนแม่เหลือง
พวกข่อยบ่หยอกกันซื้อนะครับจะติดกันเรื่องประเด็นไปเรื่อง
ดูครับ
เรื่องเด้อ
เออบ่ได้เด้อผัว
นาแตกำลังจัด
เออเดี๋ยวผัวเราตีข่อย
อยู่ครับจัดอยู่
เอาแค่นั้น
จะเปลี่ยน
เออมายืนแม่ข่อยแค่นั้นนี้
โต๊ะ หมู่ครับ
นี่จะเผลอนังเลย
เออ
แต่จะเอาอันเก่าออกไม่ได้เพราะมีรังแตนอยู่ข้างล่างกลัวครับ
ไม่เผลอนั่ง
กลัวมันต่อยครับ
อันนี้อ่าโต๊ะหมู่ที่เราจะมาเปลี่ยนนะครับ
อันเก่าครับ
มีรังแตนอยู่
อันเก่า
อันจุดธูปบอกเพิ่นก่อนไปยังฮะเขามีวาสนาเพิ่นสิให้เพิ่นเพิ่นสิให้เปลี่ยนได้ไหม
มันบ่ออก
บอสยกไปข้างๆไหมถ้าเพิ่นบ่ตอด
เพราะห้างเป็น
เอาเบิ่งดูเอาจังหวัดบุญจะเบิ่งดูเอา
เพราะว่ามันก็สิบวมเนี่ย
ถ้าได้หาได้บุญใหญ่
แบบมองอื่นได้ใส่คุ้มตา
โอ้ยลืมเอาแว่นตามานำ
นี่ครับ
เดี๋ยว
เอาแล้วแต่จุดธูปบอกเพิ่นกันเร็ว
เออที่บอกแน่
จุดธูปบอกเพิ่นน่ะขออันขอใหญ่จะเข้าสิได้เอาอันตัวใหม่มาเอาอีหลีเอาอีหลีผู้เจ้าของ ผู้เจ้าของไหม
โอ้ยเป็นบ่หายหรอก
บ่บ่ได้พวกข่อยเว้าเล่นกันซื่อๆ
คือเก่า
นะ
ครับอย่าเอาเป็นประเด็นเด้อครับ
คอยเบิ่งคือเก่านั่นแหละ
ตอนที่เรา
พวกข่อยเว้าเล่นกันซื่อๆนะครับ
ตอดคือเก่า
น้ำรอง
ข่อยบ่เครียดหรอกครับ
เอาไว้หันละ
หาบัตรเอาคืน
แต่ข่อยเมียอยู่
เราก็เอาไว้ข้างๆเอาย้ายผ้าออกก็เอาไว้ข้างๆละ
<laughs> ข่อยสิทาเอาบัตรเอาขึ้นนะครับ พวกข่อยหยอกกันซื่อๆครับ
เขาจัดข้างๆนั่นละ
ได้ขายอยู่
แมน
ไม่ค่ะ
จัดหันละจัดใหม่เลย
ขอบคุณค่ะคุณบีบี
โอ้เอาไม้เลยติ
แมน
เออเอาไว้ข้างๆไม้เลยก็ได้ครับแต่
คนสวย
เพราะ
ก็รัก
มันลำบาก
คุณใจดีค่ะ
ทำไม่ได้ ก็เราก็วางที่ใหม่ก่อนครับ
ประเทศประเทศที่ไปอันแล้วตื่นจน
ดีนี่นี่ต้องไปไปสังเกตว่าตรงไหนที่มี
เห็นก่อนแล้วนอนตื่นขึ้นมาเราเทสแบบไปไหนไปไหน
ว่าว่าไป ว่าเห็นหรอกแต่ว่าไปคิดว่ามันมี คิดว่ามันมันน่าจะมีก็เลยก้มดู เอาไปดึงปุ๊บนี่
ลูกหลานนะป้าเป็น เอฟ ซี ฮ่องกงตามทุกคนสาธุค่ะ
นี่คือเป็นถ้ำพระนะครับ
ขอให้รัก ขอให้รักช่องยูทูบบ้านป้าทุกคนนะคะ
คิดอ้วนก็เลยเมื่อยเร็วเลย
อ๋อค่ะ ไม่มา บอก หนึ่งสองเจ็ดเลขทีบอกนั่นเด็กไอ้ อะไรนะ เลขมอเตอร์ไซค์ โอ้ยไปตรงไหนลืมเอาอันฝ่ายฝ่ายมอเตอร์ไซค์
แมน ไปทะเบียนรถ
ที่เราที่จมน้ำไปไปแล้วไปย่องไป
นี่ครับ
กินข้าวเที่ยงยังครับไม่ได้กินเลยครับผม
ผู้ตาย
ข้าวเช้าไม่ได้กินเลย
ผู้ตายก็ไม่ได้ให้
เป็นวัดถ้ำภูผาเอกวัดถ้ำพระนะครับ นี่เป็นถ้ำพระ
จะเข้าเข้าเราไปข้างหน้าเลยบอก
เดี๋ยวมาหนัก
เอาไปข้างๆก็ได้ครับ
ข้างๆนะไว้ข้าง
ข้างๆไหมครับ
เนาะ
ๆเออ
ครับผม พ่ออยู่หรอก
เพราะว่าเดี๋ยวให้พระอาจารย์ท่าน
แต่พระอาจารย์เพิ่นไม่ใหญ่
มันไม่ใหญ่
เออ ข้าวเข้าไปใหญ่เพราะว่า
ในวัดในวัดค่ะ แต่ก็ทำมาดูเรื่องเดียวให้บอกค่ะ เพิ่นจะสิลังไปเอามาอยู่ดอกเพิ่นขึ้นหอดให้น้องพอดก่อน
ไปฉีดวัคซีนแล้วกัน
เดี๋ยวเทศติดอะไรฉีดวัคซีนครบก่อนเด้อ
นี่ครับ
ขึ้นหอด
น้าแต่กำลังจัดอยู่
ไม่มาทางนู้นค่ะก็น้องมาแล้วนี่
เฮ็ดหนาซีวีเบิ่งอยู่ครับ
โอ้ คนเมื่อย
เฮ็ดหนาซีวีเบิ่ง
เฮ็ดปากเตือนจะแสะ
เออเฮ็ดปากเกตแซ่เลยครับเอาลงไปแล้วบ่ลูก
คนเมื่อยค่ะ ลงเลยอ่ะพอเพราะว่าเพราะว่าเขาหนีนะ
ออกมาพี่เบิ่ง
น้องเขาไปหา ไปหาหมอ
สำหรับคลิปนี้
แต่แต่ก็หาตาย
ก็
ไม่มีน้อยนึง
ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์
เท่าไหร่ล่ะร้อยหนึ่งก่อน
กดแชร์ กดติดตามนะครับ รอดูตอนจัด โต๊ะหมู่เสร็จครับ ขอบคุณครับ
หาตายกันได้
ครับผม